สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเป็นอย่างยิ่ง หลายๆท่านคงจะเคยเห็นคลิปการยิงทดสอบแผ่นเหล็ก เพื่อที่จะดูว่าแผ่นเหล็กนั้นสามารถหยุดยั้งอำนาจในการทะลุทะลวงของกระสุนชนิดต่างๆได้มากน้อยได้ดีแค่ไหน เพื่อที่จะได้นำมาทำเป็นเสื้อเกราะหรือยัดไว้ภายใต้เสื้อ เพื่อทำเป็นเกราะป้องกันกระสุนนั่นเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะไม่ค่อยพูดถึงกันก็คืออำนาจหรือแรงปะทะของกระสุนประเภทนั้นๆที่มีต่อวัตถุหรือวัสดุที่อยู่ภายใต้หรือข้างหลังของแผ่นเหล็กนั้นๆ วันนี้ผมก็เลยทำการทดสอบนั้นให้ดู แต่จะทดสอบยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ ผมมี และเป็นอุปกรณ์มาช่วยทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิธีการทดสอบของเรานะครับ เราจะตั้งผลไม้ของเรา ซึ่งก็จะมีแอปเปิลกับแตงโมนะครับ ไว้ด้านหลังแผ่นเหล็กแบบนี้ แล้วเราจะดูว่าผลไม้ที่เราเอาวางไว้ด้านหลังของแผ่นเหล็กนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง จะได้รับความเสียหาย หรือแรงปะทะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราดูว่าลูกแอปเปิลเป็นไงบ้าง บุ๋มช้ำเหมือนกันนะช้ำใช้คำว่าช้ำเลยนะครับ ก็คือปกติผิวแอปเปิลเนี่ยเราจะกดลงไปไม่ได้เห็นไหม แต่ว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นช้ำลงไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กว้างอยู่เหมือนกันประมาณนี้ วงตรงนี้ช้ำหมดเลย วงประมาณนี้นะครับ เห็น น่าจะเห็นนะครับบุ๋มช้ำไปเลย ยิงซ้ำให้ชมอีกทีหนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเพลทที่บางลงเป็นเพลท4 มิลนะครับไปดูผลพร้อมกันนะครับ เพลทไม่ทะลุนะครับ เพลทไม่ทะลุ น่าจะโดนตรงนี้หรือเปล่า หรือไม่ใช่ โอเค ไม่แน่ใจว่าโดนบนไหนตรงไหนของเพลทนะครับ แต่ที่แน่ๆคือแรงกระแทกที่เกิดกับลูกแอปเปิลนะครับ ประมาณนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าคิดนะครับว่า แรงกระแทกหรือแรงปะทะนะครับ ถึงแม้กระสุนจะไม่ได้ทะลุออกไปนะครับ แต่แรงปะทะที่เกิดขึ้นกับวัตถุ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวเรานะครับ ที่อยู่ข้างหลังแผ่นเหล็กนะครับ กับลูกแอปเปิลนะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ช้ำนะครับ ด้านนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ด้านที่อยู่ติดกับแผ่นเพลทเหล็กนะครับ ก็คือเสียหายไปพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมลองผ่าให้ดูข้างในดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นรอยช้ำข้างในลึกพอสมควรนะครับ ใช้คำว่ากระแทกหนักพอสมควรนะครับ แอปเปิลแตกช้ำ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นรอยแตก แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีความแข็งในตัวพอสมควรนะครับ ลองคิดว่าถ้าเป็นตัวเราเอง จะโดนแรงกระแทกประมาณไหน พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองกันต่อกับลูกแตงโมนะครับ เป็นลูกซองนะครับ ประมาณนี้เลย ทีนี้เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่า นอกจากสิ่งที่เราต้องหวั่นเกรงก็คือนอกจากเรื่องของ อำนาจในการทะลุทะลวงของกระสุนแล้วนะครับ เราต้องมองถึงเรื่องของ แรงปะทะ ของกระสุนที่เกิดขึ้นกับวัตถุที่อยู่ ข้างหลังแผ่นเหล็กนั้นด้วยนะครับ ในส่วนของเสื้อเกราะที่ ได้มาตรฐานนะครับ ก็คงไม่มีปัญหาอะไร ส่วนแผ่นเหล็กไม่ทะลุนะครับ ไม่ทะลุ มีแค่แรงปะทะที่ส่งไปเท่านั้นนะครับ แต่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า แผ่นแตงโมนะครับ ที่เราเอาไว้ ข้างหลังแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับ เห็นเลยครับว่า แรงปะทะ เกิดขึ้นได้หนักหนาประมาณไหน นะครับ ก็คือนี่คือแตกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เห็นภาพรวมๆแล้วนะครับ อาจจะ ไม่ได้ ชัดเจนอะไรมากมาย แต่ว่าก็พอที่จะให้ทุกท่านได้พอเห็นภาพแล้วนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้นำไปคิดต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม